สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า B สองเจ็ดสี่ศูนย์ S นะคะ ตัวนี้สภาพใหม่นะคะ ลูกค้าถามกันมาเยอะมากค่ะ รุ่น B เพิ่งได้มานี่แหละค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดันดิน่าค่ะ และผานสี่นะคะ หรือว่าด้านหลังเนี่ยใครอยากจะไปตัดหญ้าในสวนนะคะ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวตัดหญ้าได้นะคะสำหรับ B สองเจ็ดสี่ศูนย์ S ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสอง นะคะ สภาพนางฟ้าค่ะ นี่ค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ รถสวยสภาพเดิมทุกจุดนะคะสำหรับ B ยี่สิบเจ็ด S ตัวนี้นะคะ มีอุปกรณ์ต่อพ่วงให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้ชั่วโมงการใช้งานนะคะ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ดูสภาพรอบๆคันนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยค่ะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ ห้องเกียร์ไม่แตกไม่ร้าวนะคะ ลูกค้าดูใกล้ๆได้เลยนะคะ รถสวยมากค่ะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ เป็นขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ สามารถตัดหญ้าในสวนได้นะคะ ไถพรวนได้นะคะ ใครทำสวนผักเล็กๆก็สามารถใช้งานได้เลยนะคะ มาดูด้านยางค่ะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย ยางหลังก็เช่นกันค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ดอกเต็มนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานค่ะ มาดูด้านหลังของรถนะคะ นี่ค่ะ สวยเดิมนะคะ ลูกค้า สภาพนี้หายากมากๆนะคะสำหรับ B ยี่สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะคะ เป็นตัว S ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ มาพร้อมผันสี่นะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ โครงสวยนะคะ ตัวนี้ B สองเจ็ดสี่ เอ่อ สองเจ็ดสี่ศูนย์ S ค่ะ นี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ใครที่อยู่ไกลถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาดูสินค้าสามารถตัดสินใจซื้อได้นะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทค่ะ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ พร้อมส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์แปดหนึ่ง เก้าหนึ่งสาม หกสี่ห้าหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ รอสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอช่างกันก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ สนใจก็รีบจับจองกันเลยนะคะ รถสวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ คัดเกรดมาให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่เคยซื้อรถกับทางเราไปก็จะทราบดีว่ารถสวยตามตรงปกแน่นอนนะคะ